ำสั่งท่านพ่อ เจ้าคงเข้าใจ
ข้าเข้าใจ จะไม่เข้าใจได้ยังไง ทั้งความสัมพันธ์ตอนนี้ของเจี้ยนโจวกับต้าหมิง ไหนจะแผนการที่ท่านชายวาดไว้ เจ้าทำเช่นนี้ถูกแล้ว บางที คงเป็นตัวเลือกเดียวของเจ้า
ไม่หรอก ข้าไม่มีทางเลือกต่างหาก ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่มีใคร มีสิทธิ์เลือกอะไรเองเลย
มีไม่มีแล้วยังไง จะรับสาวชาวฮั่นไว้ในฐานะชายา นี่คือสิ่งที่เจ้าพูดให้ทุกคนที่อยู่ในงานได้ยิน เมื่อเจ้าพูดออกไปแล้ว ไม่อาจกลับคำได้ ไต้ช่าน ดูแลนางดีๆนะ
ตงเกอ ข้าจะไม่ทำดีกับนาง หรือทำแย่เป็นพิเศษ นางอาจจะโชคร้ายที่เป็นชายาในนามของข้าไปชั่วชีวิตนี้ ตงเกอ ข้าไม่อาจขัดคำสั่งของท่านพ่อได้จริงๆมาอยู่ต่อหน้าคนมากมายเช่นนั้น ข้าทำให้ท่านพ่อเสียเกียรติไม่ได้ แต่หัวใจข้ามีเพียงแต่เจ้า ข้าหวังว่า
พอแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว ข้าเข้าใจดี เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เหมือนที่ข้าต้องยอมให้ท่านชายทำรุ่มร่าม ข้าเองก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเช่นกัน รักษาตัวด้วย
ตงเกอ
องค์หญิง ใต้เท้าให้มาตามเพคะ
ข้ารู้แล้ว